สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เราจะมาแนะนำการใช้แอปพลิเคชัน CapCut ในการตัดต่อคลิปวิดีโอด้วยตนเองบนมือถือนะคะ แบบพื้นฐานง่ายๆเลยนะสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่น และหัดตัดต่อคลิปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า
ก่อนอื่นเลยนะคะเราต้อง โหลดแอปพลิเคชัน CapCut มาไว้ที่หน้าจอมือถือก่อนค่ะ แล้วกดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน กดคำว่าแก้ไขที่เป็นเครื่องหมายกรรไกรอยู่ด้าน ล่าง มุมซ้ายสุด แอปพลิเคชันของ CapCut เนี่ยจริงๆแล้วสามารถสร้างคลิปวิดีโอได้ด้วยการใช้แม่แบบด้วยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะแนะนำในคลิปถัดไป แต่ว่าคลิปนี้เรามาทำคลิปวิดีโอง่ายๆโดยการสร้างโปรเจกต์ของตัวเองก่อน กดเข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่ แล้วเลือก คลิปวิดีโอจากแกลเลอรี่นะคะ กดเพิ่มเข้ามาในแอปพลิเคชันของเรา แอปพลิเคชัน CapCut จะมีเครื่องมือให้เลือกอยู่ด้านล่าง เราต้องการปรับแต่งคลิปวิดีโอของเรา ในส่วนใดบ้างก็ให้เลือก ในส่วนนั้น ก่อนอื่นเลย สำหรับคลิปแนะนำคลิปนี้ก็จะเลือกใส่เป็นเอฟเฟกต์ อยู่ด้านล่างนะคะ เครื่องหมายเอฟเฟกต์ เราก็ กดเข้าไปที่ปุ่มเอฟเฟกต์เลยค่ะ แล้วเลือกเอฟเฟกต์วิดีโอ หลังจากนั้นเราสามารถเลือกดูแถบด้านบนได้เลย ว่าเอฟเฟกต์ไหนจะเข้ากับคลิปที่เราจะสร้างบ้าง คลิปที่เลือกมาเป็นคลิปดอกไม้ ก็จะลองเลือกเป็น ผีเสื้อนะคะ เอฟเฟกต์เกี่ยวกับผีเสื้อ เราก็เลื่อนดูและเลือก เอฟเฟกต์ที่ฟรี เอฟเฟกต์ที่ฟรีจะไม่ไม่ติดคำว่า Pro ถ้าติดคำว่า Pro อาจจะเสียค่าใช้จ่ายได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ เลือกเอฟเฟกต์ที่ มีลูกศรนะคะ ชี้ลงอย่างเดียว คลิปนี้จะเลือกเป็นผีเสื้อสีค่ะ เราก็กดที่เอฟเฟกต์ที่เราต้องการ นี่ อันนี้ให้สังเกตดูนะคะ บางบาง เอฟเฟกต์จะติดคำว่า Pro เสร็จแล้วให้กดเครื่องหมายถูกด้านบนค่ะ แถบเอฟเฟกต์สีม่วงก็จะอยู่ใต้คลิปของเราแล้วนะคะ นี่ หลังจากนั้นเราลอง test ด้วยการกดเล่นวิดีโอค่ะ เห็นไหม เอฟเฟกต์ก็จะสิ้นสุดแค่ตรง นี่เห็นไหมแค่ตรงนี้นะคะ ถ้าเราอยากให้เอฟเฟกต์วิ่งตลอดทั้งคลิปให้เรากดตรงสีม่วงให้เป็นขอบสีขาวแล้วลากยาวไปจนสุดคลิปค่ะ อันนี้เอฟเฟกต์ก็จะเข้าไปอยู่ในคลิปตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราลองมาปรับแสงสีด้วยการใส่ฟิลเตอร์ในคลิป เราก็ไปเลื่อนหาคำว่าฟิลเตอร์ อ่า แล้วกดเข้าไปค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปธรรมชาติแล้วก็จริงๆสีสันก็กลมกลืนพอสมควรแล้ว ก็จะเลือกใช้เอฟเฟกต์ที่บางเบานิดนึงคือเอฟเฟกต์ล้างนะคะ ชื่อล้าง อ่า กดเลือก นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ กดเลือกแล้วก็กดเครื่องหมายถูกด้านล่างค่ะ จากนั้นเราลองไปกดเล่นวิดีโอดูนะคะว่าการตกแต่งวิดีโอของเราสวยงามพร้อมที่จะนำไปใช้ได้หรือยัง นี่ค่ะ อ่า สวยงามมากๆเลยนะคะ เสร็จปุ๊บเรามาปรับระดับเสียงกันค่ะ วิธีการปรับระดับเสียงถ้าใครใส่เป็นเสียงเพลง หรือว่าเป็นเสียงธรรมชาติที่ค่อนข้างแบบเสียงเบาๆ เราอยากให้ได้เสียงคมชัดขึ้นให้เราเลื่อนปุ่ม นี่ค่ะ ให้เต็มเลยนะคะ สีเขียวให้เต็มเลย ก็จะทำให้เสียงชัดเจนขึ้น อย่างเช่น คลิปธรรมชาติอาจจะมีเสียงนก เราก็อยากให้มีเสียงที่ชัดขึ้น เราก็เลื่อนนะคะ แล้วกดเครื่องหมายถูก แค่นี้เราก็ปรับเสียงเสร็จสมบูรณ์แล้ว เสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะคะ ระหว่างการบันทึก เพื่อนๆอย่ากดออกนะคะ จากหน้าจอนะ ให้เขาบันทึกให้เสร็จก่อน เมื่อบันทึกเสร็จแล้ว เรากดคำว่าเสร็จสิ้นค่ะ โปรเจกต์ที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ก็จะมาปรากฏอยู่ที่หน้าแอปพลิเคชันนะคะ เป็นโปรเจกต์แรกเลยที่เราทำล่าสุด และจะบันทึกลงไปอยู่ในแกลเลอรี่ในเครื่องมือถือของเราด้วย ขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมคลิปนี้นะคะ สำหรับมือใหม่ทุกท่านนะคะ สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลย และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ